สนับสนุนโดย บัตรเงินสด True Money บัตรเดียวเติมเงินได้หลายบริการ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บขอต้อนรับเข้าสู่รายการ G News ของพวกเรานะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ
ครับ
อยู่กับผม จี เจ ชายครับ
ผมจีเจตั้มครับ
รายการ G News นะฮะตั้มเป็นรายการเกี่ยวกับอะไรนะครับ
ครับ เกี่ยวกับเกมและเทคโนโลยีนะครับผมและแน่นอนพี่ชายเมื่อ ยี่สิบสี่
ครับ
ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก ถ้าเราไม่นับ rerun เนี่ยต้องมาเจอกับรายการดีอย่างนี้แน่นอน
โอ้โห ใช่แล้วครับนะฮะเพิ่งเปิดมาก็มาดูกันได้นะครับ ใครอยากรู้เรื่องเกมนะฮะ แล้วก็เทคโนโลยี
อ่ะ
ดู G News ของเรานะครับถ้าเกิดเราไม่มีเจ้าสิ่งนี้นะครับ
ใช่ครับแต่มีเรื่องนึง
เราก็จะไม่ได้ยินเสียงที่ไพเราะเพราะพริ้ง
ครับ
รู้ไหมครับคืออะไร
มันคือลำโพง
ถูกต้องนะครับลำโพงนั่นเองนะครับ ที่เขาบอกว่าสะกดทุกจังหวะลำโพงมัลติมีเดียครับด้วย
ครับ
microlab m-200 ของปี สองพันเก้า นี่เอง
ครับโอ้
นะครับ มาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ โดยบริษัท เอ๊กซ์โมรี่ จำกัดนะครับ ผู้นำเข้าแบรนด์คุณภาพหลายแบรนด์เลยนะครับ อาทิเช่น เอ เทค บี วอท นะครับ จี เอ็ม ซี เอ็น ซี พี microlab ด้วยนะครับ ขอนำเสนอลำโพงมัลติมีเดียรุ่นนี้เลยครับ
ครับ
microlab m-200 ปี สองพันเก้า ครั้งนี้นะครับที่โดดเด่นนะฮะตามเขาบอกว่าทั้งรูปทรงทั้งพลังเสียงนะครับ
ครับ ครับ
เป็นลำโพงแบบ สองจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ สองจุดหนึ่ง Channel ก็คือมี
อืม
sub อยู่ตรงกลาง มีลำโพงสองตัวนะครับนะฮะด้วยเทคโนโลยีที่ดอกลำโพงนะครับ
สองสองตัว
ที่ได้รับการออกแบบโดยมิสเตอร์ปีเตอร์ลาซานั่นเอง
ครับโอ้โห
โอ้โหแค่ดอกลำโพงนี้จะต้องมีชื่อผู้ออกแบบด้วย
ถูกต้อง
นะครับเพื่อความน่าเชื่อถือนะครับในรุ่น วี ไฟว์ ครับ ซึ่งจะช่วยให้พลังเสียงเนี่ยออกมาได้อย่างครบถ้วนคมชัด แล้วก็แบบอื้อหือฟังแล้วนุ่มหูไพเราะ
ครับ ฟังแล้วชัดเจน
เฮ้ยมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า แล้วคุณแป้งไปไหน เพราะว่าฟังแล้วชัดเจนไง ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่บางรักนะฮะครับผมส่วนเขาบอกว่าน้ำเสียงเนี่ยช่วงกลางเนี่ยนะครับจะเป็นน้ำเสียงที่ดี
นั่นบางรักซอยเก้า ครับ
ส่วนการดีไซน์ตัวลำโพงเนี่ยก็จะสวยงามมากนะครับก็คือมีความหรูครับภายใต้สีดำเงาสะท้อนนะครับ
ครับ
ความเป็นลำโพงที่ทันสมัยสร้างความหลงใหลได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
โอ้โห สำหรับลำโพง microlab รุ่นนี้ที่พี่ชายได้บอกไปนะครับผมเหมาะสำหรับนี่เลยครับ ผู้ชื่นชอบในการฟังเพลงเป็นชีวิตจิตใจเลยทีเดียว
ครับผม
ด้วยลำโพงมัลติมีเดียครับ สองจุดหนึ่ง Channel ครับ เต้นทำไมเนี่ย
ก็ผมชอบฟังเพลงอ่ะ
โอ้โหนะ
ยังไม่มีลำโพงนี้เลย
เขาบอกว่าพี่ชายให้กำลังขับขับนะครับผมกำลังขับจากลำโพง
ครับ
อย่าเข้าใจว่าขับอย่างอื่น
ขับรถเหรอครับ
นะครับผมอ่าถึง สี่สิบ วัตต์นะครับผมเป็น อาร์ เอ็ม เอส วัตต์แท้ด้วยนะ และตอบสนองนะครับผมความถี่ถึง สามสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิร์ตซ์เลยทีเดียว
ครับ
โอ้ได้ยินแล้วเฮิร์ตซ์กันทั่วหน้าเลย เพราะว่าแรงจริง
<laughs>
นะนี่เลยแล้วก็ดอกลำโพงของซับวูเฟอร์นะครับขนาด ห้า นิ้ว
นี่เลยครับ
โอ้โห ผมว่าถ้า แปด นิ้วจะเยี่ยมมาก
อ๋อ
อาจจะใหญ่กว่านี้ไง ฟังดีอะไรอย่างงี้แต่ห้านิ้วก็ถือว่าดีแล้ว
ครับผม
แต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ไซส์นั้นนะ
ดีแล้ว ไม่ใช่นะ
อย่าเข้าใจผิด นี่เลยครับ แล้วตัวลำโพงนะครับ satellite ครับ ขนาด สอง นิ้วนะครับ พร้อมระบบป้องกัน
นี่เลยครับ
โอ้โห ขี้โชว์จริงๆ พร้อมระบบป้องกันนะครับ แผ่สนามแม่ ไฟฟ้าพี่ชายที่เรียกว่าไปรบกวนอุปกรณ์รอบข้างเลยนะครับผมสำหรับค่า
ครับผม
เอส เอ็น อาร์ นะครับหรือ Signal นะครับ to Noise Ratio ครับสูงถึง แปดสิบ ดี บี เลยหรือ แปดสิบ เดซิเบลนั่นเอง
เดซิเบลกันเลยทีเดียว
โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ แล้วว่าเป็นลำโพงที่ควรค่าครับที่จะมีเลยเป็นลำโพงมัลติมีเดียที่ควรค่าที่จะมี แล้วก็นี่ครับพี่ชายด้านรีโมทครับ นี่เลยครับรีโมทเนี่ยแบบมีสายครับ ถูกออกแบบมาแบบว่าชัดเจนโดดเด่น
ถูกต้อง
โอ้โห แล้วก็เพียงแค่สัมผัสเล็กน้อยนะพี่ชาย แค่แตะเบาๆสะกิดเงี้ยแปะโอ้โหควบคุมเสียงตามต้องการ
โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอ
เออ ไม่ธรรมดา
ครับผมแล้วก็ยังสามารถนะครับเชื่อมต่อกับ headphone และเอ่อ
ครับ
เอ ยู เอ็กซ์ in ได้อีกด้วยนะครับสำหรับเชื่อมต่อ
โอ้โหครับ
เอ็ม พี สาม นะครับ ดี วี ดี พี ซี และแหล่งสัญญาณอื่นได้นะครับ
ครับ
เจ้า microlab m-200 นะครับ เป็นลำโพงมัลติมีเดียนะครับ สองจุดหนึ่ง Channel อย่างที่ได้บอกไป
ครับ
นะครับ ที่มีดีไซน์ที่โดดเด่น พลังเสียงที่คมชัด แล้วก็มีน้ำเสียงที่นุ่มนวลให้รายละเอียดครบถ้วนเลยจริงๆนะครับสัมผัสและทดลองฟังได้จาก microlab นะไอ้เจ้า
ครับ ครับ
microlab เนี่ยนะครับที่ร้าน
ครับ
ไอ ที ชั้นนำทั่วประเทศเลยครับ สามารถสอบถามรายละเอียดหรือว่านี่เลยใครสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย
ได้ด้วย
เรามีที่ติดต่อมาให้นะครับติดต่อไปเลยที่บริษัท
ครับ
X m o r i จำกัดนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ห้า สาม สี่ นะครับ หรือเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของเขา ดับเบิลยู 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 ดอท อี เอ็กซ์ เอ็ม โอ อาร์ วาย ดอท คอม เอ็กซ์โมรี ดอท คอม นั่นเอง
อ่าครับแม่ก็เรียกว่าบอกช่องทางทำมาหากินให้ด้วยเลยทีเดียวในเบรกนี้อ่าถือว่าเป็นสิ่งดีๆนะสำหรับช่วงเทคโนโลยีอย่างนี้
ใช่เลยครับนะฮะ เอาเป็นว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้ว
ครับสำหรับวันนี้ผม
นะครับ
จี เจ ตั้มครับ
ผมจีเจชายครับ
พวกเราสองคนต้อง
ลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สนับสนุนโดย บัตรเงินสด True Money บัตรเดียวเติมเงินได้หลายบริการ